ช่อง 3 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ The Series
ขอฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ โดน แมลงก้นกระดกนะครับ
แมลงก้นกระดก ภัยร้ายหน้าฝน
ถ้าเข้าตาอันนี้อันตราย เจอสารพิษเยอะๆเข้าไปเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ถึงตาบอดได้เลยเหมือนกัน
มันไม่ยากถ้าใจรักลูกของอะไรถ้าใจรักเอาจริงอะมันจะยากมันก็กลายเป็นง่าย
81 ปีวัยเก๋า ศิลปะร่วมศาสนา
81ยังไม่ถอยนะหลวงพ่อบางวัดบอกว่าหยุดทันทีโยมเดี๋ยวหยุดเองหลวงพ่อคะได้เวลามันหยุดของมัน
เรื่องจริงที่คิดถึง ป่ากระดูกคน
ได้ความร่มเย็นได้ค้นพบตัวเอง ชีวิตนี้ไม่จำเป็นต้องวิ่งหาเงินหาทองอย่างเดียว ความสุขไม่จำเป็นต้องวิ่งหา เราอยู่กับที่เราพิจารณาตัวเอง เราอยู่กับธรรมชาติเนี่ยความสุขก็หาได้ง่ายๆ
ในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาหลายพื้นที่เริ่มพบผู้ป่วยที่มีอาการผิวหนังอักเสบ และเป็นแผลคล้ายรอยไหม้เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะตามแขน ขา และลำตัว ซึ่งสร้างความกังวลให้กับหลายๆคนจำนวนไม่น้อยครับ ล่าสุดมีผู้ใช้โซเชียลมีเดียจำนวนหนึ่งออกมาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับอาการดังกล่าว โดยเชื่อว่าแผลเหล่านี้มีสาเหตุมาจาก แมลงก้นกระดกครับ
ขอฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ โดน แมลงก้นกระดกนะครับ เข้าตาเลยนะครับ เข้าไปในตาเลยแล้วก็ขยี้นะครับ เพราะว่า ตอนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตอนมืดๆนะครับ ล้างตาก็ยังไม่มีผื่นอะไรครับ ก็พอตกกลางคืนนะครับ กลางคืนก็รู้สึกแบบเจ็บตานอนไม่ได้ พอตื่นเช้าก็เลยรีบไปหาหมอนะครับ หมอก็เลย ทำการล้างควักพิษออกนะครับ พิษออกมาให้นะครับ นี่ก็ผ่านมาวันที่3นะครับ ก็ ยังเจ็บทรมานนะครับ ตอนนี้นะครับ รู้สึกปวดแสบปวดร้อนนะครับ เพราะว่ามันเริ่มพองนะครับ รอบๆตาเริ่มพองนะครับ
หลายคนที่เคยประสบกับแมลงก้นกระดก อาจจะยังไม่แน่ใจว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไร และสิ่งที่พบเจอนั้นใช่แมลงชนิดนี้หรือไม่ หลายคนพบอาการผิดปกติที่ผิวหนังหลังจากสัมผัสกับแมลงโดยไม่รู้ตัว หากรับมือผิดวิธีอาจทำให้อาการลุกลามและรุนแรงขึ้นได้ แมลงตัวเล็กๆนี้อาจสร้างปัญหาใหญ่ให้กับผิวหนังของคุณได้ในชั่วพริบตา การรู้เท่าทันและป้องกันอย่างถูกวิธี จึงเป็นสิ่งสำคัญครับ มารู้แล้วรอดไปพร้อมๆกัน รู้แล้วรอด แมลงก้นกระดกพิษร้ายหน้าฝน
แมลงก้นกระดกนะคะจริงๆเขามีหลายชื่อนะคะตัวสีดำสลับส้มลำตัวเขานะคะเวลาที่เขากลัวหรือตกใจเนี่ยจะมีการโก่งตัวขึ้นลงขึ้นลงสิ่งที่เขาชอบเนี่ยก็คืออากาศชื้นอากาศเย็นเพราะฉะนั้นที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะนะคะเป็นพวกกองดินกองใบไม้ซอกหินซอกไม้ไผ่กองฟางพวกนี้อันนี้ชอบมากการบินของเขาเนี่ย จะบินได้ดีนะคะเนื่องจากเขามีปีก2คู่การเดินก็เดินได้ดีเหมือนกันวันนั้นทั้งบินทั้งเดินเนี่ยเดินได้ไวบินได้ดีเวลาที่ เราสัมผัสเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอันตรายได้เหมือนกันเพราะว่าเขาจะหลั่งสารพิษออกมาจากตัวเขาลักษณะของเขาเนี่ยความยาวประมาณ7มิลลิเมตรถ้าตัวนิดเดียวแบบนั้นอันนั้นไม่ใช่สีส้มสลับดำมีปีก2คู่ปีกขนาดใหญ่ คลุมลำตัวของเขาพฤติกรรมของเขาก็ที่ว่าเป็นตามชื่อแมลงก้นกระดกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาอยู่กับพื้นปั๊บเนี่ยเขาจะโก่งลำตัวขึ้นขึ้นลงลงนะอันเนี้ยแมลงก้นกระดกเลยนะคะซึ่งจะต่างจากแมลงอื่นชัดเจน
หลายคนอาจสงสัยว่าเราไม่ได้ไปทำร้ายแมลงก้นกระดกแล้วมันกัดเราได้อย่างไร ความจริงก็คือแมลงชนิดนี้ไม่ได้กัดหรือต่อยครับ แต่พิษจะออกมาเมื่อตัวมันถูกบดขยี้ โดยเฉพาะเวลาที่นอน หากแมลงมาเกาะบนร่างกายของเราแล้วพลิกทับตัวมัน พิษที่อยู่บริเวณลำตัวก็จะสัมผัสกับผิวหนังของเราจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองหรือแผลผุพอง
หลายท่านเข้าใจว่าแมลงกัดหรือต่อยนะคะเวลาเขาตกใจหรือกลัวขึ้นมาเนี่ยหรือใครไปโดนเขาเนี่ยนะคะก็จะหลั่งสารออกมาจากตัวเขาเป็นสารพิษชื่อว่าเพเดรินเวลาสารพิษออกมาไปโดนผิวหนังที่เราจะเจอว่าโอ้อาการคันแสบร้อนปวดมากเลยนะคะแต่ว่าอาการจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีจะประมาณสัก 12-36 ชั่วโมงถึงจะเกิดขึ้นมาตอนแรกก็จะเริ่มเป็นคันๆก่อนเป็นแดงๆนะคะแล้วก็ออกมาเป็นตุ่มพุพองจากนั้นก็จะตกสะเก็ดจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์ถึงจะหายถ้าเข้าตาอันนี้อันตรายก็จะปวดแสบปวดร้อนแดงตาแดงหนักมากเพราะว่าถ้าไป เจอสารพิษเยอะๆเข้าไปเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ถึงตาบอดได้เลยเหมือนกัน
แมลงก้นกระดก ภัยร้ายหน้าฝนตัวนี้ ถ้าไม่ทันระวัง เผลอปัดไปโดนตัวมันเข้า วันแรกๆก็อาจจะรู้สึกคันๆบริเวณที่สัมผัส และเริ่มแสบแดงคล้ายผิวไหม้ ผ่านไปสัก 1-2 วัน ตุ่มน้ำใสๆขึ้นคล้ายโดนน้ำร้อนลวก ถ้าเผลอเกาอาการจะลามได้ บางคนจะมีผื่นขึ้น เป็นแถบติดกัน เป็นรอยทางเดินของแมลงเลยก็มีครับ แต่ถ้าอาการอักเสบหนักมาก อาจจะมีหนองหรือกลายเป็นแผลได้ถาวร แม้ตัวจะเล็ก แต่อันตรายไม่เล็กเลยครับ
ถ้าอย่างแรกเลยเนี่ยแมลงเจอแมลงมาเกาะตัวเรานะคะอย่าใช้มือเราไปปัดหรือไปบี้หรือไปฆ่าเขาให้ใช้วัตถุอื่นกระดาษก็ได้หรือผ้าหรืออะไรเนี่ยเขี่ยออกถ้าเมื่อไหร่เราโดนเขาปั๊บเนี่ยต้องรีบไปล้างด้วยน้ำสะอาดและน้ำสบู่ทันทีเยอะๆเลยทานยาแก้แพ้ยาแก้คันต่างๆได้ใช้คาลาไมด์ได้นะคะคาลาไมด์ทาแล้วก็อย่าไป เกาบางท่านเกายิ่งเกายิ่งลามแต่ว่าถ้าใครเจอเข้าตาเข้าไปอันนี้ต้องล้างด้วยน้ำสะอาดล้างประมาณ 15-20 นาทีเลยแล้วรีบไปพบแพทย์ถ้าใคร เจอสารพิษเข้าตาเวลาเจอตัวเขาเนี่ยถ้าไม่ได้เกาะที่ตัวเราเนี่ยเราสามารถใช้ไม้ตบแมลงตบได้หรือไม่ก็ใช้สเปรย์กำจัดแมลงเนี่ยพ่นเขาได้นะคะถ้าเขาตายแล้วเนี่ยใช้ไม้กวาดกวาดไปทิ้งอย่าใช้มือจับถ้าเรามีความจำเป็นต้องออกไปทำงาน ที่กิจกรรมกลางแจ้งข้างนอกตอนเวลากลางคืนสวมเสื้อแขนยาวขายาวนะคะสวมหมวกแล้วป้องกันร่างกายเพื่อเวลากำลังจะเข้าบ้านเนี่ยเช็คนิดนึงว่าร่างกายเรามีแมลงก้นกระดกติดมาด้วยหรือเปล่าถ้าติดมาด้วยเนี่ยปัดออกอย่าใช้มือปัดนะต้องเน้นนะคะก็หาผ้าหรือกระดาษอะไรปัดออกซะนะคะอย่างนี้ก็จะสามารถช่วยได้เยอะบางคนเนี่ยไปเจอแมลงพิษแมลงก้นกระดกสัญญาณเตือนที่เราจะต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีเนี่ยนะคะบางคนแพ้หนักถ้าแพ้หนักเช่นหายใจลำบากมี หน้าบวมละหรือว่าเจอแมลงก้นกระดกหลายตัวคันไปทั้งร่างกายเลยหรือมีคลื่นไส้อาเจียน พวกนี้เป็นอาการผิดปกติอันนี้ไม่ต้องรอนะคะไปพบคุณหมอได้เลย
หน้าฝนนี้อย่าชะล่าใจครับกับเจ้าแมลงเล็กๆอย่างแมลงก้นกระดก รู้จักมันให้มากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าแผลแบบไหนต้องรีบระวัง หากพบเจออย่าขยี้เด็ดขาด สังเกตให้ดี แล้วรีบล้างด้วยน้ำสะอาดและสบู่ทันที และหากมีอาการผิดปกติ ควรรีบพบแพทย์โดยเร็วที่สุด เพราะพิษของแมลงชนิดนี้อาจร้ายแรงกว่าที่คุณคิด
มันไม่ยากถ้าใจรักลูกของอะไรถ้าใจรักเอาจริงอะมันจะยากมันก็กลายเป็นง่าย
81 ปีวัยเก๋า ศิลปะร่วมศาสนา
81ยังไม่ถอยนะหลวงพ่อบางวัดบอกว่าหยุดทันทีโยมเดี๋ยวหยุดเองหลวงพ่อคะได้เวลามันหยุดของมัน
เรื่องจริงผ่านจอ The Series